สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ทริปยุโรปอีกหนึ่งทริปนะครับ วันนี้บิวซังก็อยู่ที่ Amsterdam นะครับ ดินแดนแห่งกังหันลมนะ หรือว่าดอกทิวลิปก็มีนะ แต่ว่าตอนนี้มาช่วงหน้าหนาว ตอนช่วงปีใหม่ก็เลยไม่มีดอกทิวลิปนะ แล้วอีกามันจะเห่าใส่บิวซังทำไมเนี่ยอีกาเนี่ย ตอนนี้บิวซังก็อยู่ที่สนามบินสกิปโฮนะครับ เมื่อกี้ตอนลงเครื่องมาก็เจอ ประหลาดๆนิดนึงปกติสนามบินใช่ไหมเวลาออกมาจากเครื่องใช่ไหมมันก็จะกันเลยว่าผู้โดยสารขาเข้ากับผู้โดยสารขาออกใช่ไหมอันนี้พอออกจากเครื่องปุ๊บมันกลายมาเป็นแบบว่าคนนั่งรอที่ gate เต็มไปหมดเลยคือผู้โดยสารขาเข้าขาออกรวมกันเลยอ่ะเราก็เอ้ยเราออกผิดทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏอ๋อไม่ใช่มันเป็นดีไซน์ของสนามบินนี้เองแปลกดีเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะแล้วก็ตอนมาเช็ควีซ่าเนี่ยก็โอ้ย เช็คกันนักหนาแบบว่า โดนเช็คสองรอบอะคือต้องเรียกเข้าไปตรวจที่ห้องตำรวจอีกทีนึงอะเพราะว่าเขาบอกวีซ่าของบิวซังมีปัญหาเพราะว่า เขาถามบิวซังไปได้รับวีซ่าจากไหนบิวซังก็บอกว่าไปได้รับจากที่ดับลินใช่ไหมที่สถานทูต Netherlands ที่ดับลินใช่ไหมอ่ะก็เราก็อย่างนั้นจริงแต่ว่าในวีซ่าเขาเขียนว่าบิวซังได้รับวีซ่าจาก เมืองเฮก แล้วบิวซังก็บอกว่าไม่เคยมา Netherlands เลยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดไม่เคยมาเลยเราจะได้วีซ่าจากเมืองเฮกยังไงเขาก็เลยแบบกักตัวไว้ก่อนก็แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเช็คทีนึงพอเขาเช็คปุ๊บเขาก็รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วคือส่งจากดับลินมาที่เมืองเฮกนั่นแหละก็คือมาเฉพาะพาสปอร์ตแล้วก็พาสปอร์ตกลับไปที่ดับลินให้บิวซัง ก็ตอนนี้ก็เที่ยวยุโรปได้แบบว่าสบายละ ได้วีซ่า1ปีแต่ว่าเดินทางได้90วันโอ้ยแบบทั้งปีเลยเดินทางกันเป็นว่าเล่นเลยเดี๋ยวไปดูว่าในเมือง Amsterdam จะมีอะไรน่าสนใจนะ เห็นป้ายข้างหลังนี้ไหม อันเนี้ยป้ายเนี่ย I Amsterdam จริงๆแล้วฝรั่งเขาไม่เรียกว่ากรุง Amsterdam แล้วเขาเรียกว่า Amsterdam มันจะแอมแล้วมันจะแดมมัน Amsterdam เดี๋ยวไปดูกันในเมือง Amsterdam จะมีอะไร นี่บิวซังก็จะอยู่3วันใช่ไหมบิวซังก็จะซื้อตั๋วนี้เลยแบบว่าเป็น2วันใช่ไหม2วันนี้ขึ้นได้แบบว่ารถรางรถบัสใน Amsterdam นะแต่ว่าไม่รวมจาก airport นะแล้วก็ซื้อตั๋วเป็นแบบว่า Amsterdam Regional Day Pass อันหนึ่ง Day Pass อันนี้บิวซังจะใช้วันสุดท้ายเพราะจะไปเที่ยวแบบว่าหมู่บ้านซานซาคันที่แบบมีกังหันลมแล้วก็มีหมู่บ้านทำรองเท้าไม้อะไรเงี้ยใช่ไหมส่วนนี้ก็คือใช้เที่ยวในกรุง Amsterdam นั่นเอง นี่อันนี้คือสนามบินสกิปโฮพลาซ่านี่นะเราก็ไปซื้อตั๋ว เข้าเมืองรถไฟเข้าเมืองนะ Amsterdam นะราคา 5.10 นะ 5.10 แล้วก็ อย่าไปซื้อเคาน์เตอร์นะเพราะว่ามันแพง เราก็มาซื้อตรงนี้แล้วเราก็ไปที่แพลตฟอร์มเขาบอกว่า platform number เบอร์ 3 ตอน 9:49 นะเดี๋ยวจะไปที่ Amsterdam เซ็นทรัลตรงนี้นะ เราก็ ต้องเอาตั๋วนี้มา ต่อก่อน ปะมา โอเคเราปะแล้วเราก็ลงไป ขบวนนี้ก็ไป Amsterdam เซ็นทรัลด้วยนี่ เดี๋ยวขึ้นเลยแล้วกัน ก็ลงรถไฟที่สถานี Amsterdam เซ็นทรัลแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินเที่ยวในเมืองกัน วันนี้บิวซังจองทัวร์ นั่งเรือ เขาเรียกว่าอะไร Canal Cruise ใช่ป่ะ ไปนั่งเรือเลาะคลองเล่น1ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวไปนั่งเรือกันก่อน โอ้ยินดีต้อนรับสู่ Amsterdam เราไปหาขึ้นรถไฟเบอร์ 14ไหมก็เบอร์ 16ไหมก็ 24 กันดีกว่า อันนี้ก็ยืนอยู่ที่หน้าสถานี Amsterdam เซ็นทรัลนะ มาถึงใจกลาง Amsterdam ทั้งทีต้องเห็นคลองก่อน นี่คลอง เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งเรือคล้ายๆแบบเนี้ย แต่ว่าจะไปขึ้นอีกที่หนึ่งมันมีหลายเจ้านะบิวสั่งซื้อจากทางอินเทอร์เน็ตมา เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น tram line B นะก็จะมี 1 2 5 13 17 นะ แต่ว่าเราไม่ขึ้นสายนี้เราจะไปขึ้นอีกสายหนึ่ง ไม่ 16 ก็ 24 ได้ 2 สายนะ อันนี้คือบริเวณหน้า Central Station เข้าไปไว้ใน Tourist Information มานะ เพื่อกะว่าจะไปเอาแผนที่มานะ ปรากฏว่า 2.5 ยูโร โอ้ยก็เลยไม่เอา โชคดีเรามีโหลดไปเรียบร้อยแล้วใน iPad เราก็ใช้ใน iPad เองแล้วกัน มันก็เดินมั่วๆซั่วๆเอา
De Dam. Vergeet u straks niet uit te checken. Dam Square. Royal Palace. Please remember to check out. Muntplein. Overstappen op lijn 4, 9, 14 en 24.
วันนี้ก็มีไฟเขียวไฟแดงสำหรับจักรยานด้วยนะเนี่ย อันนี้ไฟแดงจักรยานอยู่ แล้วก็มีไฟเขียวไฟแดงสำหรับคนด้วยนะอ่ะคนข้ามได้ แต่ดันมีรถตัดหน้า นี่เราก็มาอยู่ที่หน้า โรงงานเบียร์ไฮเนเกนนะครับ หรือว่าไฮเนเกนบริวเวอรี่นั่นเอง ก็บอกโรงงานนี้นะ จริงๆแล้วก็มันก็ไม่ได้ฮิตสำหรับคน Netherlands อะไรเท่าไหร่ คือคน Netherlands ก็ไม่ได้ดื่มเบียร์หรือว่าจะ crazy กับไอ้เบียร์ยี่ห้อนี้อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าจะส่งขายต่างประเทศ คือคนต่างประเทศก็จะ มาถึงต้องมาดื่มเบียร์ไฮเนเก้นให้ได้อะไรเงี้ย คือมันจะดังต่างประเทศไง เหมือนเมืองไทยคือเบียร์ภูเก็ตเคยได้ยินกันไหมเบียร์ภูเก็ตอ่ะ คือเมืองไทยคนไทยไม่รู้จักใช่ไหมแต่ไปญี่ปุ่นอ่ะร้านอาหารที่บิวซังเคยทำอ่ะมีขายเบียร์ภูเก็ตด้วยแหละ คือไม่ขายเมืองไทยขายในต่างประเทศอย่างเงี้ยแหละคล้ายๆอย่างนั้น นี่เลยตรงข้ามไฮเนเก้นนะก็จะมีนี่เลยAmsterdam Canal Cruise นะครับ อันเนี้ยก็จะใช้เวลาประมาณ 75 นาทีหรือประมาณชั่วโมงครึ่งนั่นแหละ เขาเขียนว่าคนละ 16 ยูโรใช่ไหมแต่ว่าบิวซังซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตแล้ว ก็เลยได้ราคา 14 ยูโรเท่านั้น แล้วที่บิวซังชอบวันนี้นะ เขาบอกว่านี่เลยมันจะมีเป็นภาษาไทยด้วย มีบรรยายเป็นภาษาไทยด้วยก็เลยชอบมาก เอาคูปองไปแลกตั๋วมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นเรือข้างหลังนี้เลยตอน 10:45 นาทีตอนนี้ประมาณ 10:30 รออีกประมาณ15 นาทีก็ได้ขึ้นละ นี่นะเดี๋ยวเราขึ้นเรือลำนี้ออกนะแต่ว่าระหว่างรอเราก็ไม่มีอะไรทำก็มาเดินดูร้านขายของที่ระลึกก่อนแล้วกันมีอะไรบ้าง นี่เลยอันนี้ต้องมีนี้เลย รองเท้าไม้ อันนี้มันเป็นแปรงขัดรองเท้าเหรอ นี่เป็นคู่นี้เท่าไหร่เนี่ย 4.5 ยูโร แล้วก็มีเป็นเครื่องเซรามิกกังหันลมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แหละ น้ำดื่มทิวลิปเหรอ นี่บอกว่าเป็นน้ำดื่มรสชาติทิวลิป นี่อันนี้ก็เข้ามาในเรือเรียบร้อยแล้วในเรือบรรยากาศก็จะเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆโต๊ะอาหาร นี่ แล้วนี่ไงภาษาก็คือเบอร์13นี่มีภาษาไทยด้วย ดูนี่เลยแบบเรือเตี้ยๆแล้วก็แบบแล่นแม่น้ำแบบลอดใต้สะพานเตี้ยๆก็ยังลอดได้อ่ะ ไหนบอกมีภาษาไทยไงเปิดไปช่อง13แล้วมันกลายเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ ปรากฏว่ามันไม่ใช่13ด้านนี้แหละมันเป็น13ด้านเนี้ยภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันโกงเราว่า เลยต้องเป็นฟังเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ผ่านมา หน้า พิพิธภัณฑ์ อ่านชื่อไม่ออก ดูดิแบบโอ้โหแบบ สะพานเตี้ยมากอ่ะ โหนี่แบบบ้านเรียงรายริมคลอง ก็บอก Amsterdam เนี่ยนะเป็นเมืองที่บอกว่ามีคลองเยอะมากเลยคือเขาวางผังเมืองให้แบบว่าเป็นคลองไว้เนี่ยเพราะว่า Amsterdam เนี่ยจริงๆแล้วมันจะอยู่ต่ำกว่าน้ำทะเลใช่ปะ ก็เลยต้องแบบมีการวาง ทางด้านการชลประทานผังเมืองให้แบบว่าระบายน้ำได้เพื่อที่ไม่ให้น้ำมันเข้ามาทั่วเมืองเพราะเมืองมันต่ำกว่าน้ำทะเล อันนี้ผ่านข้างหลังฮาร์ดร็อกคาเฟ่ด้วย ดูดิ นี่ที่จอดรถจักรยานนะ ก็บอก Amsterdam เนี่ยนะเอาประเทศ Netherlands เนี่ยนะ ประชากรจักรยานเนี่ยมากกว่าประชากรคนอีกนะ เป็นเมืองที่แบบขี่จักรยานกันแบบว่าเป็นชีวิตจิตใจ ในบอกเรือขับนิ่มมากเลยแบบว่า ไม่มีการโคลงเลยอ่ะ ไม่เหมือนเรือโคลงแสนแสบเลยว่าโคลงสนุกมากอย่างกับเที่ยวสวนสนุกอ่ะ อันนี้แบบว่านั่งแบบ เหมือนไม่ได้ อยู่บนเรือ วันนี้เป็นบ้านอยู่ในน้ำเลยเหรอเนี่ย โอ้ยดูนี่มันเป็นบ้านจริงๆเลยอ่ะบ้านเราอยู่ในน้ำอ่ะ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ของแอนนาแฟรงค์นะ ดูดิ คน เข้าคิวยาวมากอ่ะมันเป็น most attraction ที่นี่เหมือนกันนะเป็นพระนางมัสซีนะ ตัวบิวซังคงไม่เข้าเพราะไม่ได้ ชื่นชมอะไรใน ประวัติศาสตร์อะไรเท่าไหร่นะ ก็บอกว่าผู้หญิงแอนนาแฟรงค์เนี่ยก็คือเป็น สาวชาวยิวที่ถูกจับนะ ที่มันดังเพราะเขาตายแล้วแหละ แล้วเขียนไดอารี่ไว้ไง และพ่อก็เป็นคนเจอไดอารี่หลังจากที่แม่นางแอนนาเขาตาย นี่บ้านหลังนี้เขาบอกเป็นบ้านที่แคบที่สุดใน Amsterdam นะ กว้างแค่3 เมตรเอง เพราะว่าเขาไม่อยากเสียภาษีเยอะแต่ว่ามันจะลึก โหชอบจังเลยบ้านทรงโมเดิร์นของเขาข้างในแบบแอบเห็น แอบส่องเห็นข้างใน ดูดีดูดีเชียลอยอยู่ในน้ำ วันนี้เราก็ออกมาที่คลองด้านใหญ่ละคลองใหญ่ละ นี่ก็เป็น ออกมาอีกด้านหนึ่งนะเป็นเหมือนเป็นแม่น้ำใหญ่ๆ ที่อยู่ทางด้านเหนือของ Amsterdam นะฝั่งที่เราเห็นทางโน้นก็จะเป็นแบบฝั่ง Amsterdam ทางด้านเหนือ โหดูตรงนั้นสิเป็นแบบว่าท่าจักรยานเลยอ่ะจักรยานจอดอยู่แบบว่า กี่ร้อยกี่พันคันนะเนี่ย อันนี้ก็เป็น Central Station นะแล้วนี่ก็เป็นเรือที่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
Of van de Nederlands. And then you see a floating Chinese restaurant, 3 floors for 300 people. Is een kopie van een Chinese restaurant in Hong Kong. Jumbo. And then you see a church, that is the Sint Nicholas Church, een katholiek. And in a moment you see on the front side of the Central Station. You see the Rijksmuseum. Maybe you can see it, but look alike the Rijksmuseum. But it's a central station.
เนี่ยนี่ก็มีหอนาฬิกาอันหนึ่งตั้งอยู่ตรงนี้ นี่อันนี้คือ Skinny Bridge นะ ก็คือเป็นสะพานที่มีแคบมาก สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีพี่สาวน้องสาวอาศัยอยู่ตรงข้ามกัน แล้วเขาก็สร้างสะพานนี้มาเพื่อที่จะแบบเดินข้ามถึงกัน แต่เดินได้แค่คนเดียวเท่านั้น แต่ตอนหลังเขาก็ทำใหม่ให้มันกว้างขึ้น อันนี้เขาบอกว่าเป็นโรงแรมที่แบบว่าสุดยอดประมาณโรงแรม 5 ดาวที่แบบว่าดีที่สุดใน Amsterdam แล้วเนี่ย ชื่อโรงแรมอาร์มสเทล เสร็จจากนั่งเรือแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อ เดี๋ยวไปที่จตุรัสแดมแล้วกันไปดูพระราชวัง